กลับมาติดตามบันเทิงไทยรัฐในช่วงนี้นะคะบอกบรรดาแฟนคลับเอาไว้ก่อนว่า
ค่ะ
อย่าอินเกินนะจ๊ะดึงสติกันนิดนึงไม่ใช่ว่าดึงดาว <laughs> เพราะว่าข่าวนี้ต้องบอกเลยว่าเกิดกระแสดราม่าครุกรุ่นขึ้นใน IG ของซันประชากรหลังจากที่เห็นภาพนี้เดี๋ยวไปดูค่ะ ภาพนี้ค่ะคุณเป็นภาพที่หนุ่มซันประชากรถ่ายรูปคู่กับสาวดิวอริสราพร้อมกับโพสต์ลงใน
เฮ้ย
IG แล้วเขียนแคปชั่นว่ารอชมผลงานเรื่องใหม่ของทั้งคู่ด้วยประมาณนี้
ทำไมต้องลงภาพคู่กันแบบนี้มันดูหวานไปปะ
เดี๋ยวจะชี้แจงให้ฟังเนี่ยคุณเห็นไหมคอมเมนต์ต่างๆมาพรึบพรับเลยทีเดียวเดี๋ยวก่อนคุณคะบรรดาแฟนคลับบางคนอาจจะดึงสติกันไม่ทันนะคะอย่าอินเกินบอกแล้วเห็นว่าเป็นรูปคู่หนุ่มซันกับสาวคนอื่นก็เลยเข้าไปโพสต์ข้อความต่อว่าหนุ่มซันประชากร
อ๋อ อา
<laughs> อย่างเช่นข้อความนี้ไม่ลงรูปคู่บ้างล่ะรูปคนอื่นยังลงได้เลย
หมายถึงว่าคู่กับต้นหอมใช่ไหม
ถูกต้องหมายถึงว่าทำไมซันไม่ลงรูปคู่กับต้นหอมบ้างรูปคนอื่นเนี่ยยังลงได้เลยหรือว่าอีกหนึ่งข้อความก็คือ
อืม
ใช่ค่ะคุณมันเป็นเรื่องงานแต่ก็ไม่น่าจะเอาลงในช่วงนี้คุณพลาดแล้วซันประชากร
โฮ้ยต้องบอกว่าแฟนคลับเขาเชียร์ต้นหอมหนักมากอะ
เขาเชียร์เขาลุ้นไงเพราะว่าเนี่ยรูปใน IG ของซันเนี่ยรูปคู่กับต้นหอมคือลบไปหมดแล้ว
ลบไปหมดแล้วใช่ๆ
รวมไปถึงอีกหนึ่งข้อความที่คอมเมนต์มาจบการติดตามจบปึ้ง
<laughs>
คืออะไร นี่ก็แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคุณผู้ชมคือบางคนเนี่ยเขาถึงขั้นตัดพ้อด้วยซ้ำว่าไหนรูปคู่ต้นหอมเนี่ยเกลี้ยง
อา
IG แต่ดันมามีรูปคู่กับคนอื่นซะอย่างนั้นเท่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะดราม่าย่อมๆก็เกิดขึ้นใน IG ของหนุ่มซันประชากรแฟนคลับส่วนใหญ่ก็รีบเข้ามาแก้ต่างว่าควรเว้นช่องว่างเรื่องนี้ให้ดาราที่ตัวเองชื่นชอบกันบ้างและก็ให้กำลังใจหนุ่มซันประชากรนะคะขณะที่แฟนคลับสาย hardcore บางส่วนตอบกลับไปเลยตอบกลับคนที่เข้ามาต่อว่าเข้ามาคอมเมนต์รุนแรงอย่างดุเดือดกันมากต้องบอกเลยว่าไฟลุกกันเลยทีเดียว
อาๆ ค่ะ
IG ของซัน
เขาว่าไงบ้างอะ
คือบรรดาแฟนคลับของซันเองกับแฟนคลับคนรักหอมซันเนี่ยปะทะคารมกันผ่าน IG ของซัน
อ๋อคือเขาเถียงกันในไอจีซันน่ะเหรอ
ใช่งานนี้ก็เลยร้อนถึงหนุ่มซันประชากรเจ้าของ IG ที่ต้องออกมาพากันดึงสติโพสต์ข้อความบอกแฟนคลับว่าใจเย็นๆใจเย็นๆกันนะครับนี่คือรูป fitting ละครเรื่องใหม่ผมเล่นคู่ดิวแค่นั้นเองอันนี้เรื่องงานเป็นอันว่าเรื่องนี้จอบอจบจ้ะแต่กว่าที่คลื่นลมจะสงบมันก็ระอุไปแล้วเกือบ300ข้อความค่ะคุณค่ะ
โอ้โฮ
นี่แหละค่ะยาวมากดิฉันก็ไล่อ่านไม่หมดเหมือนกัน
เออ
เยอะมากจริงๆนะคะอย่างที่บอกค่ะแฟนคลับขาอย่าอินเกิน
ดึงสติ <chuckles>
ต้องบอกว่าอย่าอินเกินจริงๆเพราะว่าอันเนี้ยเป็นรูปคู่ที่เกิดจากการ fitting ละครของซันกับดิวที่เขาต้องเล่นคู่กันถ้าเกิดว่ารักกันจริงเนี่ยติดตามกันที่ผลงานด้วยนะจ๊ะ
อืม คือดิฉันเข้าใจนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคุณต้นหอมเองก็เคยออกมาให้สัมภาษณ์สื่อว่าตอนนี้เนี่ยกำลังเดินหน้า
พิสูจน์ตัวเอง
พิสูจน์ตัวเองขอโอกาสจากหนุ่มซันประชากรหลายๆคนที่เขาลุ้นอยู่ก็ออกตัวออกใจออกเขาเรียกว่าอะไรอะ
จ้ะ ส่งแรงใจแรงเชียร์
ส่งแรงใจแรงเชียร์ให้แบบกลับมาคืนดีกันแล้วพอซันประชากรเนี่ยไปลงรูปสาวแบบนี้เนี่ยเขาก็เลยคิดว่างานนี้เนี่ยการจะกลับมาคืนดีกันมันจะยากเกินไปหรือเปล่า
ค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องของคนสองคนให้เวลาเขาตัดสินใจกันเอาเองดีกว่าเนาะ
ใช่แล้วเป็นกำลังใจให้ต่อไปนะคะ
ลุ้นแล้วกัน